แมนแมนลงช่อง
วัดของเขาใส่บาตรได้ จานเนี่ย เขาไปหากัน เอาใส่บาตรเนาะเอาไว้ใส่ไว้ใส่ไว้
อุ้ยไทยเอาจังนี้
ก็คืออย่างเจ้าว่ามี สะดุด
อันนั้นน้ำล้างเลี้ยงล้าง
โบราณโบอยากเปียกไปไหมไปไหม
อันนั้นยี่หัน อันนั้นก้อนลาวอ่ะต้มขนม มันเยอะมาก สุดท้ายอันนั้น
ตัวนี้แม่นทางเขาอยู่ที่
อย่างเขาโยกมาท่านนึงน่ะ
บ้านนอกนี่แหละลงมาแล้ว บอก เอ้าไปโรงเรียนอยู่ไหน
<laughs> บ่ทันได้ตั้งค่าอยู่
โอ้มีหอดเติมเบ็ด
อืม
ทันสมัยขนาดเออ สมนี้ไม่ธรรมดา
โอ้โห
เออ คือเหรอคือเหรอ เออ เอ็ก เอ เสียบแล้ว เนี่ย เอ็ก เอ ก็ไม่ใช้เขา ตัวกลางมาเนี่ย ถ้าเบอร์ตัวใส่นะถ้าเบอร์ตัวใส่ ผู้สองคือได้ซื้อข้าวไก่ใส่ครับแท้
ครับสำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอยุติไว้เพียงเท่านี้นะครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ พรุ่งนี้ก็คือว่าผมจะได้ไปแห่งานผ้าป่าของบรรณสิดาเนาะครับเนาะ ของช่างบัติ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องช่างบัติหินขันในเด้อครับเด้อโอกาสหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปคลิปนี้ก็ขอให้โชคดีมีเงินใช้สวัสดีครับ